สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้มาอยู่กับ เจ้า L4018 เหมือนเดิมครับ วันนี้มาหว่านข้าวแปลง4ไร่นะครับ นี่ครับ แปลงนี้ไถ3รอบครับเนี่ยครับ ไถก่อน3รอบนะครับ รอบนี้รอบที่4นะครับ นี่ครับ นี่คาดของเราคาดซิ่งของเรานะครับ นี่ครับ ตั้งแล้วให้มันพอดีกับ นี่ครับ ครับคาดซิ่งของเรา เอ้ย เนี่ย อีก เอา วางจัก2อะเว็บ ถ้ามันเป็นร่องก็ยกขึ้นนะ ไป นี่ครับ เดินไม่ทันครับ ดูครับ ไถแค่2ครับ ดูครับจะเดินให้โอ้ สัน ครับ นี่ครับ4ไร่ครับ เหมือน1บิ้งครับ1บิ้งแต่ตรงมี ข้างบนหน่อยหนึ่งครับ ไว้หว่านก้านะครับ เวลา เอาไว้ปักดำนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวทำให้เป็นบิ้งเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้รอย ไถก่อนหน้านี้นะครับ ไอ้2ร่องแรกผมไถนะครับ อันนี้น้องไถอีก2ร่องนะครับ นี่ครับต้นไม้เยอะครับ เยอะมาก อันนี้ ข้างๆนะครับ เป็นโรตารี่ครับปั่นไป ส่วนมากแถวนี้ใช้เป็นโรตารี่จะเป็น L50 นะครับ 5018 เนาะ นะครับ ก็ ใช้กันเยอะครับ ส่วนมากทำนา แต่ของผมเป็น L40 เพราะต้องทำไร่ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เป็นหลุม ผมก็ไม่ได้ถม นะครับ พวกมุมพวก นี่ครับ ตามมุมตามขอบผมถมไว้แล้วนะครับ นะครับ4ไร่ของเรานะครับเนี่ยครับ ประมาณก็ กี่1รอบ2รอบ3 4รอบ ประมาณ10 12 13รอบอะครับ เสร็จ นะครับนี่ครับ4ไร่นะครับ ดูถึงนู่นนะครับ ที่เป็นทิวรั้วฝั่งนู่นนะครับ 4ไร่ นะครับ แล้วก็มีตรงนี้จะเป็นบ่อนะครับบ่อที่ควบกันสองที่นะครับ คือเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ หว่านก็เขา ก็หว่านหมดแล้วนะครับ นี่ก็ ถือว่าแล้งอยู่นะครับแถวนี้ก็เลยรออยู่ว่า เมื่อไหร่ฝนจะลงนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็น เปียกนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้จะเปียกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ยัง ครับ อันนี้ข้าวโรตารี่ปั่นนะครับ ดูครับ ดูครับ บางที่มัน เนี่ยครับ อย่างตรงเนี้ย มันเหมือนแบบ ปั่นนิดเดียวอ่ะ ตรงไหนดินแตกๆดีก็ละเอียดดีอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็เขาก็น่าจะแบบไถรับจ้างอะครับ คงไม่น่าจะเข้าลึกเนาะ เข้าลึก นี่ของเราไถคาดครับ เข้าลึกแน่นอนครับ เนี่ยครับโรตารี่ผมว่าต้องไถก่อนอีกสักรอบนะ ไถแปรก่อนสักรอบ อันนี้คือเขา ไถครั้งเดียวครับ แล้วก็ทีนี้ก็หญ้าก็เกิดเนาะ น้ำก็ มีน้ำขังด้วยนะผมว่า ต้องน่าจะไถแปรสักรอบถึงจะดีนะครับสำหรับแบบนี้เนาะ ของผมเนี่ยไถนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ครั้งแรกไม่รู้ว่าใครมาไถให้นะครับ เนี่ยครับ ผมขับรถมาจะไถละ แล้วก็ไปไถอีกแปลงที่เป็นมือใหม่หัดไถครับ ตอนแรกจะมาไถแปลงเนี้ย แล้วทีนี้มีใครไม่รู้มาไถก่อนนะครับ ก็เลย ไม่ได้ไถนะครับ รอบแรกมีคนไถให้ แล้วก็รอบสองผมมาไถนี่มีน้ำนะครับ ไถมีน้ำตรงเนี้ย มีน้ำหมดเลย รอบสามเพิ่งไถได้ อาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยครับ รอบสามไถได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มาหว่านนะครับ เป็น4รอบนะครับ ตอนนี้ ไถแบบ4รอบนะครับ เนี่ยนามี4ไร่ครับ แต่คนขับมี3คนครับ <laughs> ไถคนละรอบ2รอบแล้วกันครับ อ๋อพอดีต้องมาหว่านด้วยนะครับ หว่านอันนี้ครับ นี่หว่านปุ๋ย แล้วหว่านปุ๋ยไปสองถุงครับ2กระสอบ2ถุงนะครับถุงใหญ่แล้วก็ หว่านข้าว นะครับ6ถุง นะครับประมาณ6ถุงปุ๋ยถุงแบบถุงเล็กๆนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเป็นนี่ครับพอไถเสร็จจะเป็นฉีดยาคุมอีกนะครับเนี่ยครับ อันนี้ลงทุนมากปีนี้ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่าเนาะ คือส่วนมากข้าวนี้ก็กินเองนะครับไม่ค่อยได้ขายหรอก เนาะขนาดกินเองยังไม่พอเลยครับต้องซื้อกินเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ผลผลิตจะเป็นยังไงครับ ไถข้าว เดี๋ยวก็ถ้าได้รับจ้างเนาะ บางพื้นที่เขายังไม่ไถนะครับไถแปรยังไม่ได้ไถเลยนะครับ บางพื้นที่เนี่ยหว่านแล้วนะครับนาลุ่มๆนะครับ ครับ ก็แต่ก็ฝากติดตามด้วยครับอันนี้อยู่แถวเนี่ยครับ โรงพยาบาลลำทะเมนชัยเนาะของโคราชนะครับนะครับอยู่หลังโรงพยาบาลเลยครับ นะครับรถ อยู่3อำเภอครับรถคันนี้แล้วก็อำเภอลำทะเมนชัยนี่เป็นทำไร่นะครับทำไร่ไม่มีนาแล้วก็เป็นอำเภอคูเมืองของบุรีรัมย์เนาะตอนนั้นก็ทำนาครับ นี่ครับ สงสัยวิ่งรอบไม่ได้นะต้อง วิ่งรอบให้ได้สัก 2,000 นะครับมันจะ กบกันพอดีนะครับเนี่ยครับ รอบมันจะกบกันพอดีนะถ้ารอบ 2,000 เนี่ย ครับวิ่งรอบเสมอ คาดนี้ใส่สปริงได้ตัวเดียวนะครับใส่2ตัวแล้วมันตัวหนึ่งมันหลุด ครับ นะครับผมว่าต้องวิ่งให้ได้รอบให้ได้ 2,000 รอบ เดี๋ยวต้องไปเก็บหัวงานอีกนะครับนี่ครับหัวงาน เขาจะไม่ค่อยเข้าใจครับเขารู้แต่ว่าไถเนี่ย ไถเขาว่าเสมอกันนะครับนี่ครับตรงนี้ยังเป็นร่องเป็นรูอยู่เลยนะครับ นี่ครับ มันเป็นร่อง ต้องแบบนี่ครับ มันไม่กบกันนะครับนี่ครับมันจะไม่กบกันเนาะ ไม่ซีเรียสครับ <laughs> หน้าตัวเองก็ไม่ซีเรียสหรอกแต่ถ้าเกิดไปรับจ้างซีเรียสมากแล้วครับ มันต้องมืออาชีพเนาะรับจ้างเขา นะครับเดี๋ยวก็ ตอนมาฉีดยาคุมครับนั่งท้ายกระบะครับ นั่งท้ายกระบะฉีดเลยครับคอยดูครับ ทำนายุคนี้ นะครับ มาแล้วครับ คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับก็ เอาให้จบไร่นะแต่ไม่ถ่ายให้แบบ รวดเดียวนะถ่ายเป็น นี่ รอบ2,000รอบให้ได้2,000น่ะ รอบ2,000เนี่ยครับมันจะ ไม่กบถ้ารอบ2,000อ่ะมันจะสาดพอดีนะผมว่านะ รอบ2,000มันจะสาดเข้าหากันพอดีนะครับ นี่ครับ นะครับมันจะสาดเข้าหากันพอดีเนาะ เพราะตอนร่องสุดท้ายอ่ะเราค่อยปรับหางครับ ปรับหางให้มันกิน ด้านหน้าเข้าลึกอะครับแล้วค่อยวิ่งช้าๆมันจะตัวนี้จะได้ไม่สาดไกลนะครับนี่ครับ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ เป็นร่องสุดท้ายครับก็ ปรับให้ผ่านหน้ากินลึกนิดนึงนะครับเพื่อจะกบร่องนะครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ